เราจะเปลี่ยนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรา
ช่อง
ว่าง
Official ค่ะ
เรื่องงามยามดีนะคะ หลังจากที่ทุกคน request กันมา
หลายคลิปเรียกว่าหลาย
อืม
หลาย
ล้านกว่าคอมเมนต์
คลิป
ขนาดนั้น
เฮ้ยดังเกินแก
ดังกันดังเกิน
วันนี้เราจะมาทำตาม request ของทุกคน
ใช
แต่ว่าทีเนี้ยเราไม่ได้
่
search ข้อมูล
อ่า
เราต้องการความรู้จากทุกคน
เราไม่ได้ research เราจะดูแบบคนโง่บุคคลหนึ่ง
เออ
อืม
เออ
เราก็ไม่ใช่ไม่ถึงกับขนาดไม่รู้
ซึ่ง
เขาเรียกว่าไม่มีข้อมูลดี
ไม่มีข้อมูล
เรารู้จักคนเดียว
กว่า
รู้นั่นก็คือ
เดี๋ยว
เราจะมา react วง
พา
พา
ว
ว
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเรารู้จักคนเดียวคือน้องยอด
น้องยอด
ใช่
เพราะว่าเราเป็นลัทธิแม่ลำยอง
ใช่
ใช่
ซึ่งก็
เรารู้จักมาตั้งแต่ไอวันแม่บอก
เราตีมอนเฉลย
ใช่ซึ่ง
ไอวัน
อันนี้คือตั้งใจจะไม่ research เพื่อที่จะแบบว่าพูดคุยกับคนที่แบบ
ตั้งใจจริง
request น้องแบบน้องๆวงพาวมา
ๆใช่
อืม
ว่าแบบไหนลองให้แนะนำหน่อยว่าแบบคือให้แฟนคลับที่รู้จักน้องมาก่อนเป็นคนลองแนะนำเราบ้างในมุมมองของเขา
เพราะว่าเวลาเราหาข้อมูลเราก็จะได้ข้อมูลที่แบบว่า
ผิดบ้างถูก
ผิดกันอยู่
ผิดบ้างถูกบ้าง
บ้าง
อืม
ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต
หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วเราไม่หาแม่งแล้ว
อืม
โอเค ซึ่งเพลงที่เขาปล่อยออกมาเพลงที่เราเห็นนะมันจะเป็นเพลงแรกเลยอะที่รู้คือ Favorite
อ่า
อ่า
รู้สึกว่าเพลงเพราะ
อ่
ด้วย
อื
า
ม
ไป
ยังไงก็ไปลองฟังดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพราะว่าเราไม่มีข้อมูล
ใช่ก็ไม่แนะนำ
มีอย่างเดียวเป็นค่ายของ BI
ของ BI เป็นค่ายของ BI BI ตามจีบยอดแล้วยอดเขาเรียกว่าถอดใจไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่ายอดกลับมา
ขอบคุณที่ย้อนกลับมา
ขอบคุณฮันบินมากๆนะคะที่ดึงน้องยอดกลับมา
ใช่
เขาเรียกว่าเห็นศักยภาพของผู้ชายคน
เออ
ใช่แล้วก็
ในขณะที่คนบางคนมันไม่เห็น
ไม่เอา
ปล่อยมันไป ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าล่าสุดนะคะ
โอเค
น้องๆมาที่คอนเสิร์ต Octopus
เมื่อวาน
เมื่อวาน
Autopop Autopop
โทป๊อป
น้องมาไทยแล้ว ก็ยินดีแบบแฟนคลับเยอะด้วย
เออ ใช่
ใช่
ก็โอเค
ก็ยินดีด้วยนะคะกับงานที่ไทยนะคะ
งานแรก
งานแรกใช่
เย
แล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องๆต่อไป
ก็ ใช
แต่
แต่ว่า
่
ว่าตอนนี้เราต้องไปดูก่อน
ตอนเนี้ยต้องดูก่อน
ใช่แฟนคลับมา
โอเค Favorite
อธิบายคอมเมนต์อะไรเยอะๆเลยนะขายเยอะๆทุกคนซื้อง่าย
ไป
ซื้อง่ายขายคล่อง
นี่ไงน้องคนนี้ไงที่บอกว่าหน้าเหมือนนางนายแบบ
น้องฮงเหรอ
หน้าเขาอยู่นี้
น้องเขาชื่อฮงปะคนนั้นคนไหนชื่อน้องฮง
น้องยอด
ยอด ไอวันลูกแม่
นี่น้องคนนี้ชื่อน้องฮงปะ
น่าจะใช่ ใช่ไหมทุกคน
ที่หล่อๆอ่ะ
ใช่ที่อยู่เป็น center กับน้องยอดอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีน้องคนหนึ่งที่เพื่อนพี่ชอบมากชื่อน้องฮง
น้องฮงน่าสารวัตรฮงวงไลท์
ใช่ฮงวงพาวอ่ะ
อันนี้ก็แบบวัยรุ่น
เมกา
วัยรุ่นอเมริกาอีกแล้วอะเดี๋ยวนี้
วัยรุ่นอเมริกา
สไตล์นี้ดีเออใช่
เด็กเดใหม่ชอบเป็นแบบนี้นะ
แต่ก็เหมาะพวกเขาดีอะแบบสไตล์ต่างๆใช่
คือมันไม่ได้ดูเด็กเกินแล้วก็ไม่ได้ดูโตไป
อุ้ย อุ้ยผมเขาหุยแล้วทุกคน
อุ้ยน่ารัก
เมื่อกี้คนที่เตะบอลคือน้องยอนหรือเปล่าฝึกซ้อมมาจากนี้นะกีฬาช่องสาม
ยอดอะ
อุ้ย feel เด็กไทยอ่ะ
เก็บตังค์ซักผ้า
เก็บตังค์ซักผ้า
อุ้ยเก่งอ่ะ
ขอบคุณในความพยายามของน้องยอนด้วยนะคะ
อุ้ยน่ารัก
แต่น่ารักทุกคนเลยนะ
น้องน่ารักจริง
หน้าเขาอินเตอร์กันมากเลยอะ
มาก
เนี่ยหน้าโคตรอินเตอร์เลย
มากเลยอะผมแดงแชงคูด
เก็บปากกา
พ่อหนุ่มคนเมื่อกี้ชื่ออะไร
อืม
คนนี้
คนนี้ที่ยงศิลป์
เออ
ยอดยงศิลป์ไง
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เอ้ย
สวนแม่น้ำเจ้าพระยาปะเนี่ยน้องยอดพาเพื่อนเล่นไหม
เขาไปไหน เมืองนอกเมืองนาเนาะเจ้าพระยาอะไร
ก็เมืองไทยไม่ใช่เมืองนอกเมือง
เมื่อกี้เสาไฟละ3 ล้านหรือเปล่า
กลับไปไม่ได้ โอ้แบบวัยรุ่นเมกาเวอร์อะ
อืมคนนี้
โอ้
เขื่อนขุนด่าน
ดีนะ
เขื่อนขุนด่านปราการชน
อาจจะ
มึงก็พักก่อน
น้องไปไหนแคร์กลาง
ไม่ใช่แม่น้ำแม่กลอง
อันนี้คอนโดย่านอโศก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอออ้า
น่ารักอ่ะน่ารักเกินอะยอดอ่ะ
จริง
ตอนแรกว่าแบบว่าเฮ้ยเราอาจจะแค่ชอบแค่ยอดก็ใช่ก็ชอบแค่ยอดเลย ตามสายตาเรามีแต่ยอดเลยอะ
น่ารัก
น้องคนผมแดงชื่ออะไรอะทุกคน
เนี่ย
หน้าน้องแบบเฉียวมากเลยอ่ะ
อืมในแบบ
หน้าโมเดลอะ
ใช่สุดๆอ่ะ
ทุกคนน้องชื่ออะไรพิมพ์บอกมาก็ได้นะ
เนี่ยดูดิ ทรงผมทรงนี้ใครตัดให้อ่ะโคตรเท่เลย
โอ้เป็นแบบมินิมอล
เขามีกี่คนเหรอวงพาวอะ
ห้า
ห้า
เขา
เนาะ
นับผิดมั้ง
เดินสี่อะก็เนี่ย
ฮะ
ห้าไม่ใช่หรอ
ห้า
อ๋อ
เขากำลังวิ่งมาอยู่แกรอก่อน
เมื่อกี้ใจแป้วกันทุกคนแล้วนะ
กูผิดปะวะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักเพลงดี
ช่วงท้ายๆของเพลงมีกลิ่นอายของฮันบินเบา
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่
ๆมีรู้สึกว่าแบบ
ใช่
feel like ฟัง Love Scenario นิดนึงนิดนึงนิดนึง
อ่า
อ่า
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแบบกลิ่นอายฮันบินอะ
มองไม่เห็น
แล้วเขาก็จะมี
เออแต่ว่า
เพลงอีกสองเพลงซึ่งไม่รู้ว่าเพลงไหนมาก่อน
เออแต่ว่ารวมๆเพลงนี้เพราะเพราะเลย
มันจะมีเพลงที่ชื่อ อันเนี้ย
กับอีกอันหนึ่งอันไหน
อีกอันนึงมันชื่อเพลงว่า Amazing อันนี้ไม่รู้ว่าอันไหนปล่อยมาก่อนทีหลังเพราะว่ายอดวิวมาทีหลังชื่อเพลงอะไร
อืม รู้
Dancing เหรอ
Dazzling Dazzling
Dazzling
น้องเขาชื่ออะไรยะ
ปล่อยเมื่อต้นเดือนเอง
มึงน้องเขาชื่อ สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
Oh, it feels like summer night,
สั่นกาว
babe.
ชอบจังหวะเพลงตอนขึ้นมากเลยอ่ะ
향기, babe. 바람이 들려주네.
คนนี้หน้าไม่เหมือนคนเกาหลี
เพลงเขาเป็นสไตล์แบบว่าฟังได้ทุกวันเป็นสไตล์แบบไม่ได้หนักอ่ะชอบจัง
물결치는 듯한 자유를
น้องผมแดงชื่ออะไรอ่ะ
너와
มึงก็เปิดดูเปิด search ดู
지금과 여기 That's everything
น้องชื่อฮงใช่ไหม
ใช่น้องชื่อฮง
구름빛 웃음소리 갈증과 떨림 That's everything we need.
คิมฮง
Look up the sky.
นามสกุลแล้วก็ชื่อ
영화 속에 들어온 것 같아. Dazzling, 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 dazzling sky.
ดัสลิง
영원할 것처럼 춤출까.
โอ้กินค่ะ
Dazzling, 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 dazzling. Oh, love you, love you, love. Oh, love you, love you,
คือเราอ่ะ
oh,
ต้องบอกว่าเราอ่ะฟังเพลงน้องครบหมดแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ดู MV เพราะว่าแต่ว่าได้เห็นไอ้นี่ challenge TikTok เพราะว่าเรา follow เขา
follow ใคร
ข่าว
จริงไหมเนี่ย
Love and peace, young and free. 여긴 그 vibe only.
น้องลงคอนเทนต์เยอะมากๆเลยทุกคนไปติดตามกันได้นะคะ
แฟนคลับน้องๆพาวมาขายเลยนะเอาจริงๆคือเพลงดีมากอะ
언젠가 오늘을 추억이라 부를 때 눈부실 수 있게
เพลงดี น้องคนนี้เอกลักษณ์มากหัวหย่อยน่ารัก
가자.
น้องหัวย่อย
โอ้ยอ่ะ
เดี๋ยวขอดูชื่อ
너와 나 우리
น่ารักมากเลย
อ่าเขาชื่อจองบิน
จอง จองบิน
เป็น leader
อายุเยอะสุดแล้ว
구름빛 웃음소리
2003มั้ง
โอ้ยยังไม่
갈증과 떨림 That's everything we need. Look up the sky.
ยอดอายุเยอะสุดมั้งวงเนี้ย
영화 속에 들어온 것 같아.
เกาหลีมากอ่ะ
Dazzling, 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 dazzling sky.
เอาเหมือนเจฮุน มากเลย เมื่อก่อน เลยอะ
영원할 것처럼 춤출까.
ก็เขาเคยคุยกับเจฮุนไง <laughs> ที่เป็นมีมอ่ะ <laughs> pre-debut อ่ะ
Dazzling, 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 dazzling.
pre-debut เขาเยอะ อยู่แล้วยอดอะ
Oh, love you, love you, love. Oh, love you, love you, love. Oh, love you, love you, love. Oh, love you, love you, love.
อ๋อที่ Dazzling แปลว่าวิบวับ
Oh, love you, love you, love.
ใครเพลง
Oh, love you, love you, love. Take my hand, I take you there. 우릴 반기는 화려함을 만끽해. Spread love and bringing joy. What you waiting for? 이 순간이 너와 나의 highlight. Oh, love you, love you, love.
แต่เพลงน่ารักนะ
Oh, love you, love you, love.
แต่ชอบเพลง แรก
Oh, love you, love you, love.
เพลงแรกมองมองติดหูแบบว่าไม่ค่อยแบบว่า
Oh, love you, love you, love.
วายได้อะ
ไอท่อนนี้
Oh, love you, love you, love.
ลาวิโอ ลา
Oh, love you, love you, love.
Dazzling, dazzling.
อุ้ย
ใครมาเขี่ยผมแกอะ
ยอดใช่หนูไหม
ย้อย
แม่ ไอ้นี่ ไอ้นี่
แล้วอีกเพลงที่เขามีไปต่อเลยนะ
ต่อต่อ
ต่อเลยนะ
ต่อเลย
เลย คือดูแบบยาวๆแล้วค่อย recap ทีเดียวเพราะว่าเอาจริงๆคือไม่รู้จักใครตอนนี้รู้จักน้องฮง
ใช่
ไม่เป็นไรก็บอกแล้วว่าไม่รู้จริงๆ ต่อเลย
คือเราสามารถจะมา
ฝุ่น
So amazing.
โอ้
อันนี้น่าจะดูถูก เออ แดนแดนหน่อย
감각 들이 깨어 나
อาดิดาสทุกคนเลยอะ
สปอนเซอร์หรือเปล่า
불꽃처럼 피어나 내 두 발이 모두 다 녹아내린
อันนี้เคยเห็นคัดในทวิตเตอร์อยู่
난 너 에게 달려 가
ไม่เห็นอะไรเลย
So amazing.
น่าทำไรมีแต่ Boy Next Door ตอนเนี้ย
처음 가 져본 느낌 손을 뻗으면 저 하늘에 닿을 것만 같아 So amazing. 날 이끄는 불빛 눈을 감으면 온 세상이 내 것 만 같 아 So amazing.
แต่อันนี้ตัวเขาเท่าๆกันหมดเลยนะ คัดมาแล้ว โอ้
Let me say wow, wow, wow.
โอ้ ย
So amazing. Let me say wow, wow, wow. 짜릿함 짜릿함 온몸에 전율 넌 내 피를 끓게 해
เรียกได้ว่า สดใสก็ได้เท่ก็ได้
Shut up, light, shut up, light
ต่อยขึ้นมาเลยจ้ากลางหัวใจ
자꾸
<laughs>
So amazing. You got me so hypnotized.
เดี๋ยวนี้แบบนี่ไงฟุตบอล
เดี๋ยวนี้เสื้อบอลฮิตมากในเกาหลีอะ
กำลังมา
วงปารีสเอ้ยทีมปารีสอะ ใส่กันหลายคนเลยทีเดียวนะ
처 음 가져본 느낌 손을 뻗으면 저 하늘에 닿을 것만 같아 So amazing.
ห้อง
날 이끄는 불빛 눈을 감으면 온 세상이 내 것만 같아 So amazing. Let me say wow, wow,
ชอบหล่อจริงแบบหล่อหล่อแบบหล่อ
wow. So amazing.
โอ้ดุมากอ่ะ
Let me say wow, wow, wow.
น้องคิมฮงเนี่ย
เขาดูเหมือนเขาเล่นแบบ
짜릿함 몸의 전율
บอล รักบี้
넌 내 피를 끓게 해
ต่อยหน้าพี่ได้เลย
แต่จังหวะ ต่างจากอันแรกนะ ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งอันนี้แหละช็อตเนี้ยที่เห็นในทวิตเตอร์
จมูกยอดอ่ะ
넌 내 유 일한 새벽 새로운
มีไปหมด
เออเบอร์นั้นเลย
อันนี้เลย
세상을 너로 물들일게
จมูกยินชัดมากเลย
So amazing.
นี่ย้อนถอดวิกเลย
ถอดแล้วจ้า
손을 뻗으면 저 하늘에 닿을 것만 같아 So amazing. 날 이끄는 불빛 눈을 감으면 온 세상이 내 것만 같아 So amazing.
เออ ดีไอมากเลยอันเนี้ย เขาเรียกอะไร จังหวะการเล่นจังหวะแบบเนี้ย
จังหวะการแบบจังหวะดนตรีอ่ะ
ใช่ใช่
คือสไตล์ของ
ใช่
สมัยเป็นไอดอล
เขาก็เป็นอยู่
เออเขาไม่ได้
<laughs> แต่เป็นสไตล์โซโล่
ไม่สมัยเป็นไอดอลที่แบบตอนสมัยแบบ
โอ้โห
เป็นวงอะไรอย่างงี้
ดุเนาะ
ช็อตเมื่อกี้ดุมาก อะไรต่อ อ้าว
บ๊ายบาย
บายบาย
12ต้องซื้อหวย
เย้ สำหรับสามเพลงของวงพาวเป็นไงบ้างคะทุกคน
หงดูชอบที่สุดอีกแล้ว
ไม่ หนูว่าไอ้สองเพลงแรกที่เราดูมันดูไปในทิศทางเดียวกัน
อ่า
แล้ว
จังหวะ
ใช
พอเป็นอันเนี้ย่มันดูไปอีกแบบหนึ่ง
มันคือ Favorite กับอะไรนะ
เออ
เออ Dazzling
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 อืมคือเพลงที่เราชอบที่สุดคือยังเป็น Favorite
ใช่ชอบ Favorite
เราชอบ Favorite ที่สุด
ฉันชอบ Dazzling ไอพ่อ
ชอบ
เออ
มันว่าลาวิโอลี
Favorite ลาวิโอลี่นั่นมันของกินมึง
วิวล่ะ
นั่นแหละก็ชอบ Favorite ที่สุดเพราะว่าเป็นเพลงเปิดตัวน้องด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่เราฟังบ่อยที่สุดหมายถึงว่าสำหรับสามเพลง
มันไวท์มันดีอ่ะ
เออ
เออใช่
แต่ใดๆก็คืออันนี้ส่วนตัว ลายเส้นฮันบินชัดมากทั้งสาม
ใช่
ใช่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 
เพลงนี่ความรู้สึก
ใช่
ใช่
คือลายเส้นฮันบินชัดมากแต่เป็นเพลงที่เพราะ
เพราะ
เพราะฮันบินแต่งเพลงดีมากอยู่แล้ว
ใช่
จริง
แล้วก็คือลายเส้นฮันบินเลยแหละแต่ว่าเพลงเพราะแบบเพราะเลยอะเออเพราะมากๆแล้วก็คิดว่าคงคอนเซ็ปต์แนวนี้ไหมยังไม่รู้ว่าน้องเขาจะเดบิวต์มาในคอนเซ็ปต์
ต่อ อืม ไปทางไหน
ไปทาง
อะไร
ทางไหน
ไหน
แต่ว่า
ก็ยังเป็นวัยรุ่นอเมริกาอยู่ตอนนี้
แต่อัลบั้มสวยนะ
อืม
ใช่ อัลบั้มออกมา
จานบอกไหม
เคยเห็นอยู่
ซื้อไหม
เดี๋ยวก่อน
ยัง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 
หรือจะมีใครสนใจ
รอ
สปอนเซอร์เขาได้
ล้อเล่นล้อเล่น
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
เดี๋ยวรอขอรอดูที่มันเป็นแบบว่า ได้ไปเดินเจอหน้าร้านถ้าวันไหนต้องตาตึงใจอาจจะแบบลองซื้อมา
อ่าใช่
เรียกว่าลองซื้อมา
แล้วก็
จับจับจับตัว
จับดูก่อน
เออ
ขอลองแบบว่าค่อยๆก้าวเข้าไปนะคะทุกคน
สัมผัส
ขอไปสัมผัสปกอัลบั้ม
ไปส่ง
ใช่
แต่ใดๆคือสไตลิสต์ดี
อืม
อ่าใช่
มากนี่รู้สึกว่าชอบ
ไม่มีอะไรติดเรื่องภาพเรื่องสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ นี่ยังไม่เคยเห็นพวกโพสต์ที่เขาโปรโมทตอนน้องเดบิวต์อะไรยังไม่เคยเห็นนะแต่ว่าโดดก็คือโดดมาดู
ยังไม่เคยเห็นอะไรเลย
MV กันเลยทั้งหมดเนี่ยแหละที่นาย
อืม
พร้อมกัน
เคยเห็นปะ
เคยเห็นเคยเห็น
เออแต่ที่เหลือสี่คนคือโดดมาดู MV เลยไม่รู้จักใครด้วย
อืม
แต่ดีรวมๆคือดี
แต่รู้จักอันนี้แหละ ยอด
ยอดกับน้องฮง กับน้องฮง
ค่ะ
กับน้องฮง
แต่ไวป์สีมันคล้ายๆกันเลยนะคะ
อืม
เออดูมีความแบบ
โทนสีแล้วกันใช้โทนเสีย
ใช่ใช่ใช่
เออ
สีเหมือนคล้ายๆ
ไม่รู้เรียกสไตล์อะไรนอร์ดิกก่อน
ให้ความรู้สึกเหมือนกัน
earth tone หรืออะไรไม่รู้แต่สีสวยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โทนเนาะ
เออสีสวยอุ่นๆอะ
สีมันโทนอุ่น
ใช่
ฟุ้งๆอุ่นๆดูแบบ ไม่ใช่หนุ่มดอกไม้แต่ก
สีมันไม่ได้เกาหลีอ่ะ
็
ไม่ดุ
เออ
อืม
แล้วก็ไม่ได้อ่อนโยนเกิน
เอออะไรแบบ
ใช่
อืมประมาณ
นั้น
มัน
นั้น
พี่ต้องรอติดตามนะครับ
ดูโทน
น้อง บอกแบบนี้
earth tone อ่ะมันมาสไตล์ earth tone
น้องบอกว่าพี่ต้องรอดูในต่อไปนะครับ
เออ ใช่เพราะว่าต่อไปผมอาจจะโปรยกลีบดอกกุหลาบ
ผมจะมาเอาหัวใจพี่ไปเงา
เอาไปเลย
เออก็ประมาณนี้
ใช่เป็นไงบ้าง
น้องซีมีอะไรไหมคะ
นี่แหละค่ะเอ้ยแต่หนูชอบเพลง Amazing มากเลย
ชอบ Amazing
แบบ แบบมันติดหูมากเลย
อ๋อ เออเออเออ
so amazing ว้าวว้าววิเราได้ได้ไงอ่ะ
So amazing
ใช่
นั่นแหละทุกคนก็ ถ้าสมมติว่ายังไงใครๆที่อยากขายวงนี้ให้เราอย่างเงี้ยช่วยมา
ตายยา
แนะนำหน่อยเราควรจะไปทางไหนหรือยังไงดี
เออ เออช่องทางการติดตามเลยเพราะอันนี้คือเริ่มไม่ถูกจริงๆแต่รู้
เริ่ม อืม
จริง
แค่ว่าน้องเดบิวต์แล้วก็มีเพลง
รู้แค่ว่า TikTok ชื่อพาว
มีนางยอด
แล้วก็มีน้องยอดแค่นั้นแหละเออ
อ่าใช่
ใช่ก็คนอื่นๆอย่างเราอ่ะ เรายอมรับว่าเราติดตามเขาทุกช่องทางเลยทั้ง TikTok ทั้ง IG ทุกอย่างเราก็เห็นมาผ่านๆตา
ก็ขนาดติดตามยังจำไม่ได้แล้ว
นะทุกคนเพราะว่าติดตามแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจำอะไรอยู่แล้วแต่ว่า
เออ
คือเราอ่ะจำหน้าน้องทุกคนในวงได้ทั้ง5คนแล้วก็แต่เราไม่รู้ชื่อ
แต่ leader เขาโดดเด่นมากเลย
ใช่
เออใช่
น้อง
ชื่ออะไรนะจองบิน
จองบิน
จองบิน
เออให้น้องหงปิดคลิปอีกไหมคะ
ให้เขาสิอีกเลย
ให้จีปิดคลิปดีกว่า
อ่ะ
โอเคค่ะก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
โอเคก็คือฝากติดตามน้องพาววงพาวด้วยค่ะเพราะว่าดูเป็นเด็กที่น่าจะ
เออ
ไปได้ไกล
เติบโตไปได้ไกลแล้วก็ขอบคุณที่อีกครั้งสำหรับฮันบินที่มาชวนน้องยอด
ไปได้ไกลใช่ใช่ใช่ เออใช่
ใช่ค่ะ
ก็คอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะสำหรับวันนี้ก็
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Amazing 날 이끄는 불빛 눈을 감으면 온 세상.